NBT สิบเอ็ด ทีวีอีสาน
ตอนนี้นะคะเราไปตามกันที่จังหวัดอุบลราชธานีกันบ้างค่ะ เนื่องจากพายุโนรูนะคะทำให้ประชาชนในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีได้รับความเดือดร้อนค่ะ น้ำท่วมเส้นทางจราจรหลายจุดนะคะ ชาวบ้านค่ะยังต้องอพยพไปอยู่ที่สูงอย่างต่อเนื่องค่ะ ผู้สื่อข่าว เอ็น บี ที อุบลราชธานีได้มีการลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำหลังจากที่พายุโนรูพัดเข้าพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีทำให้ประชาชนในเขตอำเภอวารินชำราบและอำเภอเมืองนะคะได้รับผลกระทบมากที่สุดค่ะเนื่องจากปริมาณน้ำในแม่น้ำมูลล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎรหลายชุมชนเส้นทางจราจรระหว่างช่วงสะพานสมเด็จย่าหรือสะพานหนึ่งร้อยปีอำเภอเมืองกับช่วงสะพานกุดปลาขาวอำเภอวารินชำราบมีน้ำท่วมสูงกว่า ห้าสิบ เซนติเมตรค่ะน้องน้ำฝนคะ
ค่ะ
ระยะทางกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรรถเล็กนะคะไม่สามารถที่จะสัญจรผ่านไปได้เลยค่ะส่งผลให้การจราจรในช่วงเช้าติดขัดเป็นบางช่วงนะคะเนื่องจากประชาชนเนี่ยต้องเปลี่ยนไปใช้เส้นทางอื่นค่ะ
ค่ะ
โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรอำเภอวารินชำราบมาอำนวยความสะดวกให้นะคะในขณะที่ชาวบ้านชุมชนกุดปลาขาวที่อยู่ริมฝั่งแม่น้ำมูลกว่า หนึ่งร้อย ครัวเรือนกำลังเร่งอพยพขึ้นไปอยู่ที่สูงค่ะ
ค่ะ
โดยมีสารวัตรทหารและก็กำลังพลจากมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง ค่ายสัมพสิทธิประสงค์มาช่วยขนของของชาวบ้านนะคะแล้วก็รวมถึงผู้ป่วยติดเตียงน่าสงสารมากเลยน้องน้องฝนคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงสัตว์เลี้ยงค่ะที่ไปอยู่ยังศูนย์พักพิงชั่วคราวก่อนค่ะ
นี่นะคะภาพที่เห็นคือพี่ๆทหารเนี่ยช่วยกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วยกันอุ้มผู้ป่วยติดเตียงขึ้นไปบนรถเพื่อที่จะพาไปอยู่ในพื้นที่สูงที่ปลอดภัยพื้นที่ไม่โดนน้ำท่วมนะคะในขณะที่ดรณัฐนิชาเพิ่มทองอินนายกเทศมนตรีตำบลคำขวางค่ะก็ไปลงพื้นที่ตรวจสอบพบว่าถนนทรุดตัวค่ะมีทางขาดนะคะความยาวประมาณห้าเมตรด้วยกันที่บริเวณบ้านคำขวางหมู่ที่ห้าตำบลคำขวางอำเภอวารินชำราบระหว่างวัดบ้านแต้กับบ้านโนนเคงค่ะรถยนต์ทุกชนิดไม่สามารถสัญจรไปมาได้นะคะซึ่งถนนเส้นนี้ค่ะเป็นถนนเส้นที่ประชาชนแล้วก็น้องๆนักศึกษามหาวิทยาลัยอุบลราชธานีเขาใช้เป็นเส้นทางหลักเลยในการที่จะไปเรียนไปมหาวิทยาลัยนะคะจึงได้ประสานไปยังหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ห้าสิบหกอำเภอเดชอุดมซึ่งทางทหารค่ะจะนำสะพานแบบที่สามารถใช้ได้ชั่วคราวนะคะมาติดตั้งชั่วคราวก่อนซึ่งมีความยาวตรงนี้นะคะมีความยาวประมาณสิบห้าเมตรด้วยกันเพื่อให้ประชาชนได้ใช้ในการสัญจรไปก่อนในช่วงนี้เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนเบื้องต้นก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
นอกจากนี้ค่ะพื้นที่ทางการเกษตรอย่างที่เห็นเลยมีน้ำท่วมเข้าพื้นที่ทางการเกษตรที่ข้าวกำลังออกรวงกว่า หนึ่งพัน ไร่เลยค่ะ
ค่ะ